แล้วคุณผู้ชมค่ะมาติดตามประเด็นดราม่ากันบ้างดีกว่า
ค่ะ เออ
ก่อนหน้านี้นักร้องนักแสดงหนุ่มไต้ฝุ่นเขาออกมาโพสต์เหน็บใครบางคนเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานหลายๆคนคาดเดาว่าน่าจะหมายถึงวาวาณิชารีหรือเปล่า
อืม อา ค่ะ คือก่อนหน้านี้วาววาก็มีประเด็นถูกไหม?
ถูกต้องมีประเด็นเรื่องคู่จิ้นอะไรอะที่สร้างกระแสกันขึ้นมา
เออ กับอินดี้ อินทัช
ถูกต้องนะคะชาวเน็ตเขาก็ค้นหากันว่านักร้องนักแสดงหนุ่มไต้ฝุ่นเนี่ยเขาหมายถึงใคร
อืม
ซึ่งผู้ต้องสงสัยหนึ่งในนั้นก็คือวาวาณิชารี
อ๋อ
งานนี้นักแสดงสาวมองว่าไม่น่าจะหมายถึงเธอนะคะเพราะตัวเธอเองก็ตั้งใจทำงานเป็นอย่างดี
ค่ะ อืม
ก่อนจะย้ำว่าไม่ได้มีเรื่องเกาเหลากับนักร้องนักแสดงหนุ่มอย่างแน่นอนค่ะ
สนิทกันค่ะไม่น่าไม่น่าเกี่ยวกันนะยังไม่ได้เห็นอะไรไม่ได้เห็นข้อความ เรื่องบูนี่ถนัดค่ะไม่มีไม่มีบ่นชอบด้วยคุยกันขำๆค่ะเพราะว่าถ้าเป็นประเด็นพวกนั้นก็ก็คงไม่ใช่ว่าอยู่แล้วอะเพราะว่าบูอะก็เล่นเป็นเรื่องปกติแล้วก็อีเวนต์ว่าก็รับเฉพาะช่วงเนี้ยช่วงที่ละครปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงที่มีละครว่าก็จะไม่ได้รับอีเวนต์
ส่วนตัวเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกับไต้ฝุ่นใช่ไหมครับในการร่วมงาน
ไม่มีค่ะเพิ่งคุยกันว่ากำลังจะ featuring กันเพลง
อืมค่ะ
ยืนยันเสียงหนักแน่นเลยนะคะว่าไม่ใช่อย่างแน่นอนไม่ใช่ตัวเธออย่างแน่นอนช่วงนี้วาวาณิชารีเนี่ย
อืม มีกระแสเยอะนะ
มีประเด็นดราม่าเยอะมากเลยกับหนุ่มอินดี้อินทัชที่คุณบอกไป
ใช่ อืม
ว่ามีดราม่าเรื่องของคู่จิ้นฟินเพราะเตียมมันยังไง
เออ ฟิน เพราะว่ามีการคุย ไลน์ กันก่อนหรือเปล่า เพราะมันมีข้อความ
เออ
ไลน์ เนี่ยหลุดออกมานะคะ แต่ว่าสำหรับประเด็นของไต้ฝุ่นเนี่ยก็เคลียร์ไปแล้วว่าไม่
ค่ะ
ไม่น่าจะเกี่ยวกับวาววา
อ๋อยืนยันเสียงแข็งเลย
แต่ต้องไปถามหนุ่มไต้ฝุ่นอีกที แต่ไต้ฝุ่นเนี่ยเขาก็มีการตอบโต้เพื่อนในข้อความในคอมเมนต์นะ ว่าแบบลงเฉยๆก็เห็นเขาแบบ
ว่า
เออ พูดกันก็เลยจำมาเหมือนโพสต์ขำๆอืม
แต่ เอาจริงๆเวลาคนเราอะเวลาจะโพสต์อะไรลงโซเชียลสักอย่างหนึ่ง
อืม
มันจะต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับตัวเองหรือว่าความรู้สึกลึกๆของตัวเองอยู่แล้วตามธรรมชาติของคนเราถูกต้องไหม
มีที่มาที่ไปใช่ไหม? เออ อะเรื่องนี้ก็ต้องเดี๋ยวรอถามหนุ่มไต้ฝุ่นกันอีกทีนึงนะคะ
รอถามดีกว่า ค่ะ